ก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมนายช่างชัยคนเก็บตะวันนะครับ มาอยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยควายงามนะครับ ควายเผือกนะครับ ที่ตำบลหัวเรือนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศงานติดตั้งกันนะครับ วันนี้ นะก็เป็นศูนย์นะครับคอกนาฟาร์มสเตย์นะครับ ใหญ่นะครับ เป็นฟาร์มใหญ่นะครับ มี อ่า มีไอ้ควายเยอะนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินท่านนี้เดินอยู่ข้างหน้านะครับ หน้าสวนก็คือก่อนหน้านี้ก็มีงานติดตั้งของทางร้านอยู่แล้วหนึ่งชุดนะครับ เป็น อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ Handuro นะครับ แผงโมโนนะครับ ก็ใช้งานมาประมาณปีกว่าๆนะครับ ชุดนี้ก็ อ่านะนะครับนะมองเห็นเนาะนะตรงนั้นเป็นขาตั้งอยู่สี่ต้นนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เรามาติดตั้งกันนะครับ อ่าปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่นะครับ ก็ภารกิจของชุดนั้นก็คือจะเป็นงานปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ทั้งหมดในฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ คอกเริ่มใหญ่นะครับ ก็ต้องขยับขยาย นะครับ ก็มาติดตั้งให้อีกหนึ่งชุด วันนี้เป็น เนื่องจากมีไฟฟ้าอยู่นะครับ มีไฟฟ้าอยู่ด้วย ก็ชุดนี้จัด เอ ซี ดี ซี นะครับสองระบบมาให้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็แผงก็เป็น ตัวนี้เป็น LONGi นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ จำนวนสี่แผงนะครับ ก็เป็นล็อตที่ จองไว้นานมากนะครับ กว่าเราจะ ทำบ่อบาดาลนะครับทำแท้งเสร็จนะครับ วันนี้เพิ่งเข้ามาติดตั้งให้นะครับ ก็เลยแผงก็จองกันไว้นะครับ ตั้งแต่ น่าจะบ่อที่นี่น่าจะจองไว้ประมาณสองเดือนนะครับ เราก็เก็บแผงไว้ให้ลูกค้านะครับเพิ่งได้เข้ามาติดตั้งวันนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศงานติดตั้งกันครับผม เดี๋ยวพาชมบ่อบาดาลนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อ ชั้นบนนี้เป็นทรายนะครับ ก็เลยจะมีท่อซับนะครับ มีซับ สกรีนทรายนะครับ ข้างใน บ่อนอกนี่เป็นหกนะครับ ได้มีซับห้า ซับสี่นะครับ บ่อนี้ค่อนข้างจะ ทำยากนะครับสำหรับงานบ่อบาดาลนะครับ ก็เลยมีความพิเศษนิดนึงนะครับ ในการออกแบบสร้างบ่อบาดาลนะครับ ทีมงานกำลังเตรียมนะครับฝั่งทางนู้นครับผม ก็กำลังเตรียมนะครับกำลังเตรียมกันเลยนะครับ ก็แผงที่มาวันนี้นะครับเป็น อ่า LONGi นะครับสี่ร้อยห้าสิบห้าวัตต์นี่นะครับเซลล์สวยๆนะครับ ตัวนี้คือลูกค้าจองไว้นานมากนะครับตัวนี้ สี่แผ่นสุดท้ายเลย อ่ะนี่ nameplate ของเรานะครับ LONGi สี่ร้อยห้าสิบห้าวัตต์ ก็ดูพื้นที่แล้วนะครับขึ้นหลังคาคอกนะครับงานนี้ขึ้นหลังคาคอกวัวตรงนี้นะครับแต่ว่าเรื่อง อ่าที่ทางแสงนะครับอาจจะต้องปรับกันนะครับ ปั๊ม Handuro นะครับนี่อยู่ในกล่องนี่ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซี เอส ซี สิบห้า คิว นะครับท่อสองนิ้ว นะครับ ท่อก็จะเป็น ตาเสือนะครับแบบหนานะครับสองนิ้ว ตู้ก็กำลังประกอบนะครับ ช่วงนี้งาน เป็นงานสดหน้างานนะครับทุกวันประกอบสดนะครับไม่ได้เตรียมกันเลย เริ่มทดสอบน้ำกันนะครับทดสอบกันสดๆนะครับที่ปากบ่อเลยนะครับ อ่า ก็เป็นบ่อใหม่นะครับเดี๋ยวเราไล่น้ำไปสักพักนึงนะครับเดี๋ยวคงใสขึ้นนะครับ ก็เป็น Handuro นะครับ เอ ซี ดี ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์น้ำสิบห้าคิวนะครับ แผงอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับลองก่อนนะครับลองบ่อลองน้ำก่อนนะครับถ้า เป็นจินโกะนะครับ อ่าขอแพ้ครับเป็น LONGi สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับจำนวนสี่แผงนะครับกับปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเราจะไล่น้ำดูนะครับถ้าน้ำผ่านนะครับบ่อบาดาลโอเคเดี๋ยวเราเอาแผงขึ้นติดตั้งบนหลังคากัน นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ พักกินข้าวก่อนนะครับระหว่างไล่น้ำนะครับ แรงดีนะครับน้ำนี่แรง เดี๋ยวหลังพักกินข้าวนะครับมาดูน้ำกันต่อนะครับ ก็ยังไหลอยู่นะครับนี่เดี๋ยวทีมงานกำลังเตรียมบันไดขึ้นหลังคานะครับเดี๋ยวติดตั้งแผงกัน น้ำก็ใสแล้วนะครับ เปิด ตู้ก็จะติดอยู่มุมนี้นะครับนี่ช่างกล้ากำลัง มาร์กตำแหน่งติดนะครับ แผงก็จะอยู่บนหลังคาคอกวัวนะครับ แผ่น LONGi นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ Tier One นะครับ ขึ้น ประจำการเรียบร้อยนะครับ บนหลังคานะครับ มีการปรับมุมปรับองศานะครับ เพื่อให้ได้รับแสงนะครับ ได้ตามทิศทางนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะสวนทางกับ มุมหลังคาที่วางไว้เดิมนะครับ ก็ต้องมีการ ปรับตำแหน่งทิศทางองศานะครับ เพื่อให้ได้รับแสงได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ พาสองสองใต้แผงนะครับ นี่ LONGi นะครับ LONGi สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ชุดรางแบบมาตรฐานนะครับ มีอ่า เอ็นแคมล็อกนะครับ ขอบแผง กลางแผงก็ล็อกด้วยมิด แคมนะครับ เดี๋ยวไล่เช็คน็อตใหม่ทุกตัวนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับพระอาทิตย์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สี่โมงกว่าๆนะ ชมแผงสวยๆนะครับ จาก LONGi Solar นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ สี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่งระบบโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับ น้ำยังแรงนะครับ นี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่เลยพระอาทิตย์แผงก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ สี่แผงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เอ ซี ซี เราใช้สี่แผงนะครับ อันนี้คือแดดเพียวๆนะครับ ยังไม่ได้จ่ายไฟเข้ามา ตอนนี้ก็เป็นรายละเอียดของการเก็บสายนะครับ นี่ สายแผงนะครับ เก็บท่อร้อยสายมาให้ที่แผงเลยนะครับ เรื่อง ไอ้ ความเนี้ยบนะครับเตรียมเนี้ยบ ยังเก็บรายละเอียดงานกันอยู่นะครับ ตัวแผงก็สายแผงนะครับร้อยท่อมาจากบนหลังคาเลยนะครับนี่ นะครับ ขึ้นไปที่ตัวแผงเลยนะครับ ฝั่งสายปั๊มนะครับ ออกจากข้างล่างตู้นะครับ เดินมาตามพื้นนี่นะครับ โค้งมาที่บ่อนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ใส่สามทางนะครับ ขึ้นแท้งทางหนึ่งแล้วก็จะปล่อยลงสระทางหนึ่งนะครับ แผงนะครับนะอยู่บนหลังคานะครับ หลังคาคอกวัวนะครับจำนวนสี่แผงนะครับ ก็ใช้รางยึดแบบมาตรฐานนะครับปรับองศารับแสง ทางทิศใต้เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเก็บท่อร้อยสายนะครับทีนี้งานรายละเอียดนะครับ แผงก็ลองใช้งานแล้วน้ำก็รองเรียบร้อยบ่อก็ผ่านนะครับ ก็ปิดงานช่วงค่ำนะครับ รายละเอียดครบนะครับเก็บท่อร้อยสายนะครับสีเหลืองเนี่ยมาที่แผงนะครับ หกโมง สิบห้านะครับตอนนี้ ทีมงานกำลัง เก็บของนะครับ นี่ตัวแผ่น อยู่บนหลังคานะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับงานติดตั้งระบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับระบบปั๊มน้ำคุณภาพนะครับติดต่อเราได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ